ค่ะยังอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะน้ำท่วมที่จังหวัดขอนแก่นนะคะยังอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะหลายจุดนะคะยังมีน้ำท่วมขังสูงค่ะส่วนที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะเกินความจุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะสำนักงานพัฒนาภาคสองจึงเร่งเดินหน้าร่วมกับหลายหน่วยงานเร่งหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการลงพื้นที่และให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากนั้นนะคะได้มีการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ร่วมกับนายธินกรแก่นคงในอำเภอน้ำพองเพื่อสำรวจพื้นที่น้ำท่วมของอำเภอน้ำพองค่ะ ซึ่งพบว่าในหลายจุดนะคะพี่นกอย่างภาพที่เห็นนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำพองได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างค่ะประชาชนได้รับความเดือดร้อนบางพื้นที่ต้องเข้าออกโดยใช้เรือเท่านั้นค่ะจากนั้นนะคะได้มีการบินสำรวจบริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งพบว่าขณะนี้มีน้ำเกินความจุไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างค่ะและก็ยังมีน้ำไหลเข้าอ่างอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งในวันนี้มีน้ำไหลเข้ามาที่ แปดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วค่ะขณะที่มีการระบายออก ห้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งจากการระบายน้ำส่งผลกระทบให้กับพื้นที่ท้ายเขื่อนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำพองได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะจึงได้มีการสำรวจพื้นที่บริเวณเขื่อนชนบทที่เป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำชี ที่มีการไหลมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะพบว่าน้ำเนี่ยได้มีการเอ่อล้นแม่น้ำชีมาแล้วค่ะพี่นก
ค่ะ
ทำให้เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนเป็นวงกว้างค่ะโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอแวงน้อยมัญจาคีรีและก็อำเภอชนบทรวมไปถึงอำเภอบ้านแฮดที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักด้วยค่ะ
ค่ะจากนั้นก็ได้บินสำรวจเขื่อนมหาสารคามรอยต่อระหว่างจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดมหาสารคามค่ะซึ่งจะเป็นจุดรับน้ำจากลำน้ำชีที่มาบรรจบกับลำน้ำพองไหลต่อไปยังจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ดพบว่าขณะนี้น้ำได้เอ่อล้นตลิ่งฝั่งที่เปลี่ยนพื้นที่ลุ่มต่ำเข้าท่วมเป็นวงกว้าง ภายหลังจากขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่น้ำท่วมพลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้กล่าวว่าจากการบินสำรวจโดยเฮลิคอปเตอร์พบว่าปริมาณน้ำจำนวนมากทั้งในลุ่มน้ำพองและลุ่มน้ำชีเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนซึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจะเร่งสำรวจพื้นที่และให้ความช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้เร็วที่สุดและครอบคลุมพื้นที่ สิบ จังหวัดในความรับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาภาคสองต่อไปค่ะ